สวัสดีครับโอปป้าอีสาน Master Coach NLP นะครับหรือชื่อจริงวรังคณาอภิรมยานนท์นะครับมากกว่า 3 ปีแล้วครับที่เราอยู่ในโลกออนไลน์และเราก็เป็นต้นแบบให้กับผู้คนมากมายนะครับในปีแรกโอปป้าขายของออนไลน์ครับและอีก 2 ปีเนี่ยก็เป็น Master Coach NLP นะครับแล้วก็ช่วยปลดล็อกคนมากมายครับด้วย NLP แล้วก็ธุรกิจการตลาด และแน่นอนครับวันนี้เป็นวันปีใหม่ครับเป็นวันก่อนที่เราจะข้ามปีแหละแต่โอป้าถือว่าเป็นปีใหม่ละกัน 31 ธันวาคม 2021 นะครับและวันนี้เราจะเป็นวันที่ข้ามปีกันนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยนั่งสวดมนต์ข้ามคืนกันครับเพื่อรักษาบุญกุศลให้กับตัวเอง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนโอป้ามานะครับตั้งแต่โอ้ปีแรกๆที่เราสร้างตัวตนมาเลยจนมาถึงตอนนี้และตลอดไปนะครับสิ่งที่สำคัญคืออยากจะขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปวิดีโอกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์อุดหนุนคอร์สออนไลน์นะครับหรือมาใช้บริการ private coaching หรือเข้าสัมมนาของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้โอป้ายืนหยัดอยู่ตรงนี้ จะไม่สามารถมีโอป้าได้เลยครับถ้าเกิดว่าไม่มีทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะในการกด subscribe กดเม้นต์กดแชร์ต่างๆเนี่ยขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆที่ทุกคนให้กับโอป้าเนี่ยขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรง มีการเงินที่ยอดเยี่ยมนะครับการงานที่เติบโตมากมายนะครับเงินไหลมาเทมานะครับในวันปีใหม่นี้ยาวลงไปตลอดชีวิตของคุณเลยนะครับใครที่มีความกังวลใดๆอยู่ก็ขอให้เป็นอิสระนะครับจากความคิดนั้นแล้วก็มีความสุขประสบความสำเร็จ เชื่อโอป้านะครับให้เราอนุญาตตัวเอง ในวันนี้ลงไปเนี่ยอนุญาตตัวเองให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เชื่อว่าคุณทำได้ครับโอป้าอีสานเองนะครับก็ เคยมีปัญหาด้านการเงิน แล้วก็ฝ่าทั้งหมดมาจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกโซเชียลมีเดียที่ Subscribe เรานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับได้รับความสำเร็จเหมือนที่โอป้าเองก็ได้รับครับไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพทางด้านการเงินที่มากขึ้นนะครับอิสรภาพทางเวลาที่มากขึ้นนะครับจึงจะสัญญากับทุกคนเลยครับว่าเราจะผลิตคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่เรามีนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้ความสามารถมากที่สุด หลายคนเนี่ยนำความรู้ในคลิปวิดีโอของเราในไลฟ์สดของเราเนี่ยไปใช้นะครับในการสร้างอาชีพในการเพิ่มรายได้ มีหลายคนปลดหนี้ไปเยอะมากนะครับนักเรียนเรามากกว่าหมื่นกว่าคนนะครับแล้วก็มีผลลัพธ์โอ้โหหลายร้อยคนกันเลยทีเดียว ที่แตะเงิน 6 หลัก 7 หลักปลดหนี้บัตรเครดิตนะครับแล้วก็หลายคนมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นเรียกได้ว่ามีชีวิตใหม่นะครับลูกศิษย์โอป้าในปีนี้ก็มีผลลัพธ์เยอะมากปีก่อนมาเยอะเลยนะปีนี้เยอะกว่าครับปีนี้แบบทั้งซื้อรถเงินสดนะแต่ละคนซื้อที่ดินเงินสด แล้วก็ปลดหนี้บัตรเครดิตมากมายนะครับยินดีกับทุกท่านด้วย บางท่านเนี่ยได้challenge ตัวเองจากที่ไม่เคยทำอะไรบางอย่างก็ต้องทำเช่น ไม่เคยมาไลฟ์สด ไม่เคยมาขายออนไลน์ ไม่เคยพูดอะไรเลยนะครับแต่สุดท้ายทุกคนก็ทำได้เห็นไหมครับ แค่คุณนะครับ set intention ที่ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ครอบครัวและสังคมครับ จงจำไว้เลยว่าสิ่งที่จะทำให้คุณรวยขึ้นนะครับก็คือความตั้งใจที่ชัดเจน แล้วก็รวมถึงนะครับสิ่งที่คุณลงมือทำมากพอ รวมถึงคุณนั่งกัดไม่ปล่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น หรือประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเคารพตัวเองนะครับ แล้วเราก็ต้อง set intention จริงๆว่าเราอยากจะได้มัน ความชัดเจนคือพลังครับ อายุเรามากขึ้นทุกปีจริงไหมครับ ปี 2021 เราได้เรียนรู้อะไรครับ อายุเราเนี่ยมากขึ้นทุกปี เพราะเราจัดวันเกิดทุกปี เรื่องนี้มันได้การเรียนรู้ที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณเจอปัญหา คุณจะเรียนรู้มันหลังจากนี้เป็นต้นไป เพราะว่าเวลาที่เรามีปัญหาเรามักจะเก็บกดอารมณ์ลบไว้ใช่ไหมครับ แต่ต่อไปนี้อยากให้คุณสัญญากับตัวเองครับ ไม่ว่าฉันจะเจอปัญหาอะไร ฉันจะเรียนรู้ ถ้าฉันมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้น ฉันก็จะเรียนรู้อีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี คุณเรียนรู้ให้มันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณนะครับ มันก็จะกลายเป็นมงคลกับชีวิต แล้วสิ่งสำคัญนะครับคือเมื่อคุณมองทุกอย่างเป็นทัศนคติด้านบวกได้แล้วนะครับหรือมี positive attitude เนี่ยก็จะทำให้คุณนะครับสามารถที่จะมีพลังงานสูง ตอนที่โอป้าสร้างชีวิตเหมือนกันครับก็ไม่ได้มี mentor ครับไม่ได้มี mentor private อะไรเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็มีทุนจำกัดมาก <coughs> ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเรียนในสัมมนาต่างๆนะครับเราต้องใช้คำว่าทุลักทุเลในการเรียนแต่โอป้าก็ผ่านตรงนั้นมาได้ครับเคยมีปัญหาด้านการเงินนะครับเป็นหลักล้านเลยแล้วก็เคยเป็นหนี้เงินดอกนะครับนอกระบบเพื่อใช้เงินมาเรียนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็จัดการมันได้หมดครับเชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วทุกคนเนี่ยมองหากลยุทธ์ในการพัฒนาอยู่ตลอดทุกคนก็จะสามารถไปได้ไกลอยู่ตลอดถ้าคุณมองหาการเรียนรู้ feedback นะในสิ่งที่คุณเจอแล้วคุณถามหาการพัฒนาตัวเองคุณจะไม่ศึกษาแค่สิ่งที่เป็นคุณแต่คุณจะศึกษาสิ่งที่มันกว้างการที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจใดๆนะไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์หรือออนไลน์คุณต้องมองมุมกว้างครับไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายขวาและตรงเช่นคุณเก่งการขายแต่คุณอาจจะฝึกเรื่องการตลาดเพิ่มฝึกเรื่องการตัดต่อรูปและวิดีโอเพิ่มฝึกเรื่องการพูดเพิ่มอันนี้เป็นต้น อะไรล่ะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเพิ่มในปี 2022 แล้วอะไรล่ะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องลดลงในปี 2022 อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะเป็นและอยากจะเป็นมันมากๆในปี 2022 ถามตัวเองดูซิว่าถ้าได้แล้วมันจะเกิดอะไรแทนที่เราจะไปถามกับตัวเองว่าอุ๊ยถ้าฉันทำไม่ได้มันจะต้องเสียใจมันจะต้องล้มเหลวมันจะต้องมีความรู้สึกแย่ๆเปลี่ยนคำถามใหม่ครับแล้วปีหน้า 2022 จะเป็นปีที่ดีของทุกๆคนครับจงถามตัวเองว่าแล้วถ้าฉันทำได้ล่ะในสิ่งที่ฉันอยากจะได้แล้วถ้าฉันได้มันล่ะฉันจะรู้สึกยังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนส่วนมากมักจะใช้คำถามผิดๆกับตัวเองว่าเอ้ยแล้วถ้าฉันทำไม่ได้มันจะล้มเหลวยังไงมันจะผิดพลาดยังไงแทนที่เราจะไปถามว่าแล้วถ้าเราทำได้ล่ะเราจะคิดยังไงถ้าเราทำได้ล่ะเราจะรู้สึกยังไงสิ่งที่สำคัญคือเราจะจูงจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจูงใจเราให้ไปมีและรู้สึกกับสิ่งนั้นได้หรือเปล่าจงจูงใจตัวเองไปยังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆโฟกัสไปที่ outcome โฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่คิดครับ สิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปความซับซ้อนมันเป็นศัตรูของการลงมือทำครับสิ่งสำคัญคือคุณเคารพตัวเองตลอดทั้งปี 2022 คุณยังรักษาสภาวะอารมณ์คุณได้คุณยังลงมือทำแบบพัฒนามีอยู่3แบบครับที่คนส่วนใหญ่ทำในปีหน้ากับปีนี้คุณได้เรียนรู้อะไรปีนี้คุณได้เรียนรู้อะไรกับธุรกิจคุณกับการใช้ชีวิตคุณเอามันมาใช้ครับคนส่วนมากมักจะทำสิ่งเดิมแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งเดิมในปี 2022 คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมแต่สิ่งที่ป้าอยากให้คุณทำนะครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ทำสิ่งเดิมได้ผลลัพธ์แบบเดิม คนอีกแบบหนึ่งคือไม่ยอมเรียนรู้เลยว่าปี 2021 ให้อะไรกับคุณ แล้วก็ไปทำสิ่งใหม่โดยไม่มีการเรียนรู้ก็อาจจะผิดพลาดอีกครับ เพราะคุณไม่ได้รับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปี 2021 เลย แต่โอปป้าอยากให้คุณเป็นแบบที่ 3 ครับ เรียนรู้ว่าปี 2021 ไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ สุขภาพ การงาน การเงิน หรือทั้งหมดที่คุณมี มันให้การเรียนรู้อะไรกับคุณ จงถามหาการเรียนรู้นะครับ ในค่ำคืนนี้คุณจะคุยกับตัวเองให้จบครับ หรืออาจจะเขียนใส่สมุดก็ได้ หรืออาจจะนั่งอยู่กับตัวเองจับหัวใจตัวเองแล้วบอกว่าปีนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้างจากทุกเรื่องที่ฉันเจอ แล้วมองหาสิ่งที่เป็นเพชรในประสบการณ์ครับ เพื่อที่คุณจะเริ่มสิ่งใหม่ที่มีการตระหนักรู้แล้ว ย้ำนะครับ ปี 2022 คุณจะเริ่มทำสิ่งใหม่ โดยที่คุณตระหนักรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีใน 2021 คุณได้เรียนรู้อะไร คุณเริ่มใหม่ในฐานะผู้ตระหนักรู้ ไม่ใช่เริ่มใหม่ในฐานะที่กูอยากเริ่มกูก็เริ่ม แต่คุณจะเริ่มใหม่ในฐานะที่คุณตระหนักรู้ แล้วเมื่อคุณตระหนักรู้ แล้วคุณสร้างสิ่งใหม่ สิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็อาจจะกลายเป็นนวัตกรรมของคุณ อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของธุรกิจคุณ และชีวิตคุณก็ได้ ใครจะไปรู้ ความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีแต่ความตั้งใจ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นี้นะครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP จะผลิตคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกท่านนะครับ ไปเรื่อยๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ